ก็ ยินดีสำหรับ เลขมามืดเจ็ดด้วยนะครับส่วนในชุดก็ เสียดายให้แปดห้าแปดหก มันออกแปดเจ็ดแต่ก็ หมาจริงๆ เพราะว่า ผมฝันว่าได้ใส่ทองครับ แล้ววันนี้มามืดเจ็ดผมเอาผมเอาไปจับคู่กับแปดผมได้ ได้แต่ผมไม่ได้ว่าได้บ่หลายแล้วก็ได้ยู่ครับ เดี๋ยวจะบอกว่ารอบหน้าเด่นตัวไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสูตรผมนะสามสูตรนี้ได้เก้าถ้าเก้ามานะ ถ้าเก้ามาครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งถ้าเก้ามา รอบหน้านะเก้าที่มาได้นะจะมีเก้า มีเก้าหก เออมีเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าเก้าหนาเบิ้ลมาแล้วแล้วก็มีเก้าสอง เออแล้วก็มีเก้าสองครับเก้าสี่ผมขอตัดเพราะว่าเก้าสี่ ไม่น่าจะมาครับ เก้านะถ้ามีถ้ามาได้นะ จะมี มีเก้าเจ็ด เดี๋ยวผมเขียนให้ไหมมีเก้าชอบเก้าตัวไหนแม่แม่มากเก้าตัวไหนเพราะว่ามีเก้าแน่รอบมื้อ วันที่สิบหกนี้เก้าน่าสีมา เป็นแค่แนวทางเด้อผมก็พูดแต่ว่าผมให้ไปตามสูตรเพราะว่าสามศูนย์นี่มันชนกันที่เก้าสองศูนย์นี่ชนกันที่หกที่สี่ที่ห้า แต่ว่าเลขที่ซีมาได้สำหรับถ้าเก้ามานะซีมีเก้าเจ็ด เก้าแปด มีเก้าเก้า มีเก้าหกแล้วก็มีเก้าสอง เก้าศูนย์บ่มีเด้อในนี่บ่มีสูตรผมบ่มีเก้าศูนย์แต่เป็นไปได้เบิร์ดเพราะเก้าศูนย์ก็เป็นเลขพี่น้องเอออาจจะมาเก้าศูนย์ เพราะว่าแต่ว่าสูตรผมว่ามีเก้าสองว่ามีเก้าศูนย์มีมีเก้าสอง ส่วนถ้าหกถ้าหกมานะ ผมว่าต้องผมว่าคิดหลายเลยผมให้หกกับเก้า รอบหน้า ผมให้หกกับเก้าเลยครับ เออผมให้หกกับเก้าเลย ชุดนี้เป็นชุดเก้าต่อไปผมจะเขียนชุดหกให้ ชุดหกนี่มีว่ามีหลายโต ชุดหกที่ผมเฮ็ดได้นี่ซีมี ซีมีหกสี่ ซีมีสี่หกเออมีสี่หกก่อน สามหกออกไปแล้ว แล้วก็ซีมีแปดหกแต่บ่รู้ว่าซีมาว่ามา อันนี้คือชุดหก แล้วก็ซีมีหกเจ็ด แล้วก็ซีมี มีเบิ้ลหกหกครับแล้วก็ซีมีหกสอง เอาเบิงนี่แหละได้ซ้ำนี่แหละครับเพราะว่า ผมว่าซีมี ผมว่า เก้าบอกเก้าก็หก นี่ รอบหน้าครับขนมไทย วันที่สิบหกนี่คือสูตรนะสูตรทั้งหมดห้าสูตรนะชนกันเก้าชนสามสูตรก็ชนกันที่เก้าชนสองสูตรหกสี่ห้าครับนี่คือเลขประจำวันที่แม่นที่สุดรอบที่แล้วนะครับเลขประจำวันนะครับเข้าสองตัว ก็คือเข้าสามกับเจ็ดนะครับรอบที่แล้วเสียดายแต้มเดียวจริงๆนะครับให้แปดหกก็มาแปดเจ็ด แล้วก็ เข้าหมดทุกสูตรนะครับเข้าดีนะครับ รอบนี้ครับ ใช้สูตรเดียวกับลาวเลยหนึ่งสี่เก้าห้าครับ รอบหน้านะครับ ผมให้ผมฟันไปที่เก้า เก้าที่มาได้นะจะมีเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าหกเก้าสองส่วนหกนะอันนี้ยังไม่ตัดนะครับอันนี้คือเจาะมาให้ดูก่อนส่วนหกนะครับจะมีสี่หกแปดหกหกเจ็ดหกหกหกสอง หกหกนี้ไม่น่าจะมาแต่ว่า มันมีเบิ้ลรอบหน้านี่ รอบหน้านะครับ เก้า วัน สิบหก สิบหกปีที่แล้วมันออก สิบหกปีที่แล้วมันออกห้าเก้า แปดเจ็ดเก้า เออ มันจะวนมันจะมาเลขตัวเดิมไหมครับ สิบหก เมษาปีหก เจ็ดเลขจะออกห้าเก้าแปดเจ็ดเก้า ส่วนวันพุธที่แล้วอ่ะ ของงวดก่อนอ่ะมันจะออก เก้าหกสองศูนย์ศูนย์ ผมว่าเลขเบิ้ลแน่เลยครับ เบิ้ลแน่เลยถ้าเบิ้ลมานะผมวงให้ก่อนเก้าเก้า เก้าเก้าแน่นอน มันมาพี่น้องสามรอบถ้ามันไม่มาเบิ้ลนะมันยังมาพี่น้องอีกแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมาพี่น้องสูง เพราะฉะนั้น ผมวงให้ก่อนสองตัวผมดักพี่น้องให้ก่อน ผมจะดักพี่เลขพี่น้องเก้าแปดให้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะ เพราะว่าพี่น้องมันไหลมาสามรอบแล้วครับบางคนว่าเลขพี่น้องคืออะไรเลขที่มันอยู่ติดกัน เลขมันติดกันแล้วมันมาสามรอบแล้วมันมาห้าสี่มันมาตั้งแต่สัญจรพังงามันมาเบิ้ลก่อนเนาะตอนแรกมันมาเบิ้ลสามเจ็ดเจ็ด มันมันเดาไม่ยากสำหรับเลขปีนี้มันวนไปวนมา แต่ผมคิดว่ามันอาจจะ มีโอกาสเบิ้ลเลยแหละ เจ็ด ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมตีผมให้มันมีโอกาสเบิ้ลแล้วยิ่งมันออกวันพุธด้วย วันนี้หลายคนบอกว่าหวยมันเบิ้ลแน่นอนผมไม่ผมบอกเลยไม่เบิ้ลแล้วมันไม่เบิ้ลจริงๆแต่มันยังมาพี่น้องเพราะว่าวันอังคารน่ะมันเบิ้ลยากแต่วันพุธ วันศุกร์วันอาทิตย์เนี่ยเลขมันจะเบิ้ลบ่อยแล้วอย่าลืมนะว่า พุธก่อน หน้าน่ะที่มันออกไปแล้วครับมันเบิ้ลศูนย์ศูนย์มานะ เออมันเบิ้ลศูนย์ศูนย์มานะครับ เดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบนึง มีเบิ้ลครับรอบหน้ามีเบิ้ลมีเบิ้ลรอบหน้ามีเบิ้ลแน่นอน ผมคิดว่า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันเบิ้ลเพราะสูตรผมทำมันได้เบิ้ลแต่ว่ารอบหน้านะผมผมขอฟันไปที่เก้าผมขอเลือกไปที่เก้าครับ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่ถ้าได้นะ จะมี มีเก้าเจ็ด เดี๋ยวผมเขียนให้ไหมมีเก้าชอบเก้าตัวไหนแม่แม่มักเก้าตัวไหนเพราะว่ามีเก้าแน่รอบมือ วันที่สิบหกนี้เก้าน่าสิมา เป็นแค่แนวทางเด้อผมก็พูดแต่ว่าผมให้ไปตามสูตรเพราะว่าสามศูนย์นี่มันชนกันที่เก้าสองศูนย์นี่ชนกันที่หกที่สี่ที่ห้า แต่ว่าเลขที่สิมาได้สำหรับเพราะเก้าศูนย์ก็เป็นเลขพี่น้องเอออาจสิมาเก้าศูนย์ เพราะว่าแต่ว่าสูตรผมว่ามีเก้าสองว่ามาหกมานะ ผมว่าต้องผมก็คิดหลายเลยผมให้หกกับเก้า รอบหน้า ผมให้หกกับเก้าเลยครับ เออผมให้หกกับเก้าเลย ชุดนี้เป็นชุดเก้าต่อชุดหกที่ผมเฮ็ดได้นี่ซีมี ซีมีหกสี่ ซีมีสี่หกเออมีสี่หกก่อน แล้วก็ซีมีหกเจ็ด แล้วเบิงนี่แหละได้ซ้ำนี่แหละครับเพราะว่า ผมว่าซีมี ผมว่า เก้าบอกเก้าก็หก เลขที่ผมเห็นตอนที่ผมนั่งสมาธินะครับ เป็นแค่แนวทางบอกแบบนี้ว่าเป็นแค่แนวทางนะครับแต่ผมบอกแล้วผมผมฝันแม่นและตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับจะมีองค์ปู่แม่ย่านะครับแล้วก็องค์ปู่พญานาคนะครับ เลขที่ผมเห็นวันนี้ที่ผมหลังจากที่ผมสวดมนต์เสร็จ ก็คือศูนย์หกสี่ครับ ศูนย์หกสี่ครับย้ำอีกรอบกดไลค์กดแชร์ให้มาอีกด้วยครับขอให้โชคดีขอให้รับโชคขอให้มีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน ให้คนสาไส้สงกรานต์กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ครับ